สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ Classroom Audio Podcast เส้นทางสู่ความเป็นโปรซาวกันนะครับ ดำเนินรายการโดยอาจารย์ต๋อมธรรมรัตน์วิสุทธิภาพ หัวหน้าภาควิชา Audio Engineer จากสถาบัน Audio ไทยหรือ เอ ที ไอ ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถที่จะคลิกลิงก์เว็บไซต์ในคำอธิบายด้านล่างได้นะครับ ในเว็บไซต์เราจะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ท่านผู้ฟังได้เข้าไปศึกษาได้อ่าน เพื่อทำความเข้าใจตามหลัง บอกกันไว้นะครับ ในรายการจะเป็นการพูดคุยบอกเล่าประสบการณ์ต่างๆ จากผมนะครับ เป็นความรู้พื้นฐาน แนวคิดแนวทางต่างๆ ในการทำงานกับระบบเสียงที่ผ่านประสบการณ์มากว่า ยี่สิบ ปีจบจนปัจจุบันนะครับ ท่านผู้ฟังไม่ต้องตกใจกลัวว่าจะเชยหรือล้าหลัง เพราะในทุกๆเรื่องที่ผมจะมาเล่า มันได้ถูกปรับไปตามเทคโนโลยีของอุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นมาตลอดเวลานะครับ แต่ยังไงก็ยังคงความรู้พื้นฐานหลักเอาไว้ ผมขอเล่าประสบการณ์สั้นๆ ให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันว่า ผมเริ่มทำงานจากการเป็นพนักงานแบบเลเบอร์ ใช้แรงงานในการฝึกยกลำโพง ยกเครื่องดนตรี เอาไปตั้งบนเวที ยังไม่ได้พูดถึงการต่อสายนะครับ ยกอย่างเดียว ยกทุกอย่างที่เกี่ยวกับงานระบบเสียง ยกของติดตั้ง วางตู้ลำโพง วางเครื่องดนตรีทุกอย่างอยู่ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นจึงได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้เรื่องการต่อสายเข้าระบบอย่างถูกต้องตามตำราตามหลักการที่เราเรียนจบมาจากห้องเรียนนะครับ เพราะว่าในสายอาชีพจริงๆแล้ว เขาต้องการให้เราฝึกงานและเป็นงานจริงๆ เพราะสิ่งที่เราถูกให้เราทำแบบนี้เนี่ย มันเป็นการบ่มเพาะ ค่อยๆสะสมประสบการณ์ เรียนรู้ปัญหาจุกจิกต่างๆที่จะเกิดขึ้นหน้างานได้ตลอดเวลา และที่สำคัญคือมันจะสามารถทำให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของระบบเสียงได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เวลาเกิดปัญหาหน้างานก็จะรู้ถึงปัญหาว่าเราจะเริ่มต้น หาปัญหาที่เกิดขึ้นตรงไหน และแก้ไขมันยังไงได้รวดเร็ว เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จำเป็นจริงๆในการทำงานกับระบบเสียง ทีนี้เรามาพูดถึงคำว่า Sound Engineer แปลตรงตัวว่า วิศวกรเสียง นั่นหมายถึงว่า Sound Engineer คนๆนั้น ก็ต้องผ่านการเรียนรู้ การศึกษาในหลักการทำงาน พื้นฐาน ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับระบบเสียงมาอย่างช่ำชอง เป็นการผ่านกระบวนการเรียนรู้ และฝึกปฏิบัติจริงๆมาจากห้องทดลองที่มีมิกเซอร์ มีอุปกรณ์ต่างๆ ให้ได้ลองฝึก mix เสียง ฝึกต่อระบบเสียง การ wiring สายต่างๆอย่างถูกต้อง รู้จักปัญหาทุกอย่างเข้าใจ system ทุกอย่างทุกกระบวนการถูกแลกกลับมาด้วยการลงทุนของตัวผู้เรียน Sound Engineer เอง Classroom Audio ผมคาดหวังว่ามันจะเป็นช่องทางหนึ่งที่สามารถให้คุณเข้ามารับฟังและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ คุณสามารถจะเป็น Sound Engineer ได้จากการบรรยายในแต่ละหัวข้อในแต่ละ topic ต่อๆไปในวันข้างหน้านะครับ ฝากติดตามนะครับสำหรับช่องนี้เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆในการเรียนรู้เพื่อทุกท่านที่เข้ามารับฟังในรายการนี้ จะได้ก้าวขึ้นสู่ความเป็น pro sound เป็น Sound Engineer ได้ในแบบของตัวคุณเอง ท่านผู้ฟังอย่าพลาดโอกาสในการติดตามรับฟังกันนะครับ ทุกๆเรื่องราวหลังจากนี้ไปจะค่อยๆเข้มข้นขึ้น สนุกและน่าติดตามฝากไว้ด้วยนะครับ กับรายการ Classroom Audio Podcast เส้นทางสู่ความเป็นโปรซาว